สวนอินทผลัมสระแก้วคุณแอนนะคะ ก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนักชิมนักช็อปนะคะลองมาเที่ยวจังหวัดสระแก้วดูค่ะ เราตั้ง GPS นะคะว่าสวนอินทผลัมสระแก้วคุณแอนค่ะ ลองมาเที่ยวสวนอินทผลัมสระแก้วคุณแอนดูนะคะ ที่นี่มีเนื้อที่ประมาณ 50 ไร่ ปลูกไว้ประมาณ1,000 ต้น มีมากกว่า 50 สายพันธุ์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 400 500 และ 600 ค่ะ
มีการเปิดสวนให้ชิมฟรีไหมครับ
ปกติก็ให้ชิมฟรีอยู่แล้วค่ะสำหรับคนที่มาเที่ยวนะคะ ชอบจันไหนลองชิมดู ถ้าถูกใจก็ค่อยสั่งตัดค่ะ คือในเบื้องต้นสำหรับลูกค้าที่มานะคะ เราจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์มีที่ล้างมือให้เพื่อเป็นการป้องกัน แล้วก็ คนงานในสวนก็ได้รับการฉีดวัคซีนค่ะ คาดว่าจะเปิดอย่างเป็นทางการภายในอีก 15 วันค่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรครับคุณแอนครับ
นี่เป็นสายพันธุ์โคไนซี่ค่ะ เยื่อนำเข้าจากต่างประเทศค่ะ ที่นี่ต้นเนื้อเยื่อทั้งหมด 100% ค่ะ
ผลผลิตเนี่ยดีกว่าปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ออกผลผลิตปีนี้ เป็นปีที่สองฮะผลผลิตก็จะเยอะกว่าฮะคืออยากจะได้จากไหนเราก็จะตัดให้เลยฮะให้มาชิมที่สวนเลยฮะว่าชอบจากไหน
โอ้
หวานมากค่ะ กรอบแล้วหวานไม่ติดฝาดเลยค่ะ ถ้าวันขนาดนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นลูกขนาดนี้นะคะ อันนี้จะหวานฉ่ำมากๆเลยค่ะ เนื้อละลายในปากเลยค่ะ พันบาฮีค่ะ ลูกสีเหลือง อันนี้จะกิโลละ400 500และ600ค่ะ
อันนี้ก็มีความพร้อมที่จะให้นักช็อปมา ชิมในสวนเลย
พร้อมแล้วค่ะ พร้อม 100% แล้วค่ะ ไม่ต่างจากปีที่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีช่วงของโควิด คนที่รู้จักสวนอินทผลัมสระแก้วคุณแอนนะคะเขาก็ยังติดต่อเข้ามาเหมือนเดิมค่ะยินดีต้อนรับนักช็อปนักชิมทุกคนนะคะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็ 086 815 8889 084 598 5888 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หวานค่ะ หวานกรอบ